แต่มันที่ปุ๋ยจะเปิดแบบ
สวัสดีครับวันนี้มีหลวงพ่อแพรสายรุ้งปี 39 นะครับ กระตุด3ดอกนะครับ มา นำเสนอนะครับ
เนย์มาร์
มีแพรสายรุ้งปี 39 นะครับ กระตุด3ดอกมานำเสนอนะครับรอแป๊บนะครับ
เด็กปุ๋ย มา เด็กปุ๋ยเซฟไม่ได้ต่อไปเมสซี่ดีกว่า
หลวงพ่อแพรสายรุ้งปี 39 นะครับ มานำเสนอนะครับ
เด็กปุ๋ยเซฟได้ไหม
เริ่มองค์แรกเลยนะครับนี่ครับ
ปัดโค้ง
พ่อแพรสายรุ้งปี 39 นะครับ หลังตรงนี้ครับ
ปัดโค้งใช่ไหมมันไม่ได้โค้งใช่ไหมมันไม่ได้
อันนี้เป็นหลังรูปเหมือนนะครับนี่ครับ
ไอ้แบบนี้ก็ปักโค้งนะของบอลปอง
กระตุก3ดอกนะครับ
ปักโค้ง
เงินทองนาคนะครับ
โค้งดิ เอาหวานเอาหมอนมาวางกันเลยเดี๋ยวหัวแตก
ปี 39 นะครับ
เดี๋ยว
กล่องเดิมเลย
เนย์มาร์เดี๋ยวเด็กแค่ผู้หญิงโตแล้วดอก
องค์ละ550 บาทครับองค์ละ550 บาทผมจะส่งฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ แพรสายรุ้งปี 39
โรนัลโดจะเตะ
นะครับแล้วก็มีอย่างอีกอย่างครับ
ไม่สู้
กระตุก3ดอกนะครับกระตุกทองคำตรงข้างบนนี่ครับ
เตะเลย
เห็นไหมครับ
พากันไปเตะข้างนอกเดี๋ยวโดนพระ
แพรสายรุ้งกระตุก3ดอกนะครับกระตุกทองคำนะครับ
ไม่ เตะ
แพรสายรุ้งกระตุกทองคำนะครับ
เตะเอง เตะ เนี่ย เตะเอง
องค์ละ450 บาทนะครับองค์ละ450 บาทนะครับ
ให้หนูขอ
ปี 39 นะครับ
โรนัลโด
ไปข้างนอกเลย
องค์ละ450 บาทนะครับ
ไม่เล่นได้ไหม
ไม่ได้
สนใจนะครับ 0820786720 นะครับ
เล่นบอล
0820786720 นะครับ
เดี๋ยว
ร้านพระเครื่องฐานุพงศ์นะครับ ยินดีให้การรับใช้นะครับ นี่ครับกระตุกทองคำอยู่ข้างบนนี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ครับกระตุกทองคำ
โรนัลโดครับ คริสเตียโนโรนัลโด
หลวงพ่อแพรปี 38 นะครับ แพรสายรุ้งนะครับ
ก็เอาบันไดมา
450 บาทนะครับ450 บาทนะครับ
มาในยิงมั่ง
ปี 38 นะครับ
เราเป็นโกมือดีไม่ใช่เด็ก
มีแบ่งประมาณสัก20 องค์ได้ครับ450 บาทมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ450 บาทมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ แพรสายรุ้งวัตถุทองคำนะครับ เงินทองนาคนะครับ450 บาทนะครับ450 บาทนะครับ
เมสซี่
ตะกรุด3ดอกนะครับ นี่ก็ทองคำหรือว่าตัวทองคำอยู่ด้านบนนะครับ
มือดี
นี่ครับ
ไอ้กระจอกนี่ตัวมือดีเว้ยได้เมสซี่
เห็นไหมครับ ตะกรุดทองคำนะครับ450 บาทนะครับปี38นะครับ และเงินหน้าอยู่ข้างล่างครับ
โรนัลโดแล้วโกมือดี
450 บาทนะครับ
เตะแบบลูกจริงดิ
โอเคนะครับ ตะกรุดทองคำปี38นะครับหลวงพ่อแพรนะครับสายรุ้ง